ปุริมาริสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทตัลละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง ยัตตาโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเนีย ทีปีระเทจคามีตรวนะกหเนเคหะวัทุมหิเขเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา